ค่ะชุดคิทที่จะทำวันนี้นะคะ เป็นชุดคิทของ Elvira นะคะ เป็น key cover นะคะ เป็นนกฮูก ในชุดก็จะประกอบไปด้วยผ้าค่ะ แล้วก็จะมีใยนะคะ ใยบางๆ ใยแผ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเนาใยแผ่นกับตัวผ้านะคะ ผ้าชิ้นที่เราจะทำนกฮูกให้มันติดกันก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เคลื่อน เนาก่อน แล้วก็จะมีผ้าค่ะ ผ้าก็จะเป็นพวกซับใน แล้วก็พวกชิ้นตกแต่งนะคะ ก็จะมีมาให้ในชุดคิทค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มีด้ายนะคะ แล้วก็มี ห่วงพวงกุญแจค่ะ เดี๋ยวมาเย็บกันเลยค่ะ มีเริ่มแรกนะคะ เริ่มด้วยการเนาชิ้นที่ชิ้นนี้นะคะ ให้มันติดอยู่กับใยแผ่นค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเย็บเดินควินนะคะ ให้มันเป็นเส้นโค้งๆหน่อยนะคะ เพื่อให้ตัวผ้าแผ่นนี้ติดกับใยค่ะ จะเย็บด้วยจักร Elvira นะคะ รุ่น sweety นะคะ ตัวนี้ซื้อมานานและนานมากแล้วค่ะ เป็นสิบปีแล้วแต่ก็ยังทนทานยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ส่งเข้าศูนย์มีค่าบริการในการดูแลทำความสะอาดเครื่องและเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่เสียหายก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทนะคะ ก็จัดว่าเยี่ยมค่ะ สิบปียังใช้ได้เดี๋ยว วันนี้จะเลือกลายตกแต่งเป็นลายนี้นะคะ ก็หมุนมาตรงนี้นะคะ ส่วนความถี่ห่างเอาเป็น เกือบหนึ่งนะคะทั้งน้อยหน่อยสัก ศูนย์จุดแปด นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ปรับยนอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ เดี๋ยวเริ่มเย็บกันเลยนะคะ ได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ วางดูเส้นนอกเป็นหลักนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็ให้ห่างกันประมาณนี้นะคะ วางตรงนี้ให้ตรงกับเส้นแรกเหมือนเดิม ก็เย็บไป คือแค่อยากจะตกแต่งลายเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเย็บไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เย็บให้ติดกับใย แล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ตะเข็บสวยนะคะ ทั้งด้านนอกด้านในนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวเย็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเย็บทั้งผืนให้เสร็จ แล้วก็แกะเส้นเนาออกนะคะ แล้วมาดูผลงานกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหมุนวงล้อนี้นะคะ หมุนเพื่อให้ขีด ขีดตรงนี้ตรงกับขีดนี้นะคะ เพื่อที่จะ เอาตรงนี้ขึ้นสูงสุดนะคะ พอเรายก ตีนผีออกได้ก็จะออกมาง่าย แล้วเราก็ตัดได้กับด้านข้างนี้นะคะ จะมีใบมีดตัดได้นะคะ พอเราเย็ ติดกับใยเสร็จ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเลาะด้ายเนาออกนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง ตะเข็บเรียบร้อยนะคะ ใครมีจักรเก่าก็เอามาใช้ได้นะคะ ไม่ต้อง เอ่อนั่นจักรเก่าเราก็ทำได้ค่ะ เพราะของมดเองก็เก่านะคะ เป็นสิบปีแล้วก็ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เดินลายลวดลายเสร็จแล้วนะคะ และเลาะเส้นเนาออกเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดเป็นสองชิ้นค่ะ นะคะ อ่า สิบห้าคูณสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ สองชิ้นนะคะ สองชิ้นนี้ก็ทำเป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะ นี่คือกระดาษกาวสองหน้านะคะ หรือเรียกว่าวีลาเน่นะคะ ก็จะมีมาให้ในชุดคิทด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาวาดเอาด้านกาวลงนะคะ เดี๋ยวเอากระดาษลอก ลอกลายนะคะ ลอกลายตกแต่งออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดแล้วก็เอาไปรีดติดกับ ชิ้นงานค่ะ เมื่อตัดชิ้นผ้ากาวสองหน้าตามหมายเลขที่ที่มีนี่นะคะ เราก็จะเอามาวางกับผ้านะคะ ผ้าตามตามสีในแบบเลย แต่เราเดี๋ยวเราจะเอาไปรีดนะคะ โดยที่เราจะเอาด้านกาว ด้านที่มีกาวนะคะ คือด้านที่ไม่เรียบนะติดรีดติดกับผ้าด้านชิ้นหลังนะคะ เดี๋ยวจะวางแบบนี้ ทุกชิ้นเลย เนี่ยอย่างเช่นหมายเลขเก้ากับหมายเลขเจ็ดนี่นะคะ สีเขียวเนาะเป็นลูกตาตรงนี้เราก็จะกลมๆเลยค่ะ กลมๆเลย แล้วส่วนลูกตาเล็กๆ หมายเลขแปดกับหมายเลขสิบสีขาวก็อันนี้ก็กลมๆเหมือนกันเพราะเดี๋ยวแล้วเราก็จะมาวางทับทับด้านบนอย่างนี้ เป็นลูกตาวิ่งวิ่ง แบบในแบบนะคะ เมื่อรีดกาวสองหน้าติดกับตัวชิ้นหลังของผ้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตัด ตัดให้มันเท่ากับตัวผ้ากาวตามแบบที่เราลอกมาจากแพทเทิร์นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลอกผ้ากาวแล้วก็ไปแปะ นะคะ ตัดชิ้นส่วนเรียบร้อยนะคะ ตัดเท่ากับขนาดของ กาวสองหน้าที่เราลอกตามแพทเทิร์นเมื่อกี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะลอกกาวข้างหลังนะคะ แล้วก็ไปรีดติดกับชิ้นงานค่ะ เพื่อที่จะทำแอปพลิเก้นะคะ พับผ้าหากึ่งกลางผ้านะคะ แล้วก็วาง มดจะวางนะคะ เผื่อเรียบร้อยอ่ะมดวาง จริงๆ เพื่อนจะใช้ปากกาตัดอันนี้แล้วก็ลงไปทาบก็ได้นะคะ แต่มดไม่ไม่ตัด มดจะเก็บเอาไว้ไปดูแบบอีกนะคะ เผื่ออยากใช้ ก็จะพับกึ่งกลางนะคะ แล้วก็วางตามกึ่งกลางตาม นี่นะคะ เดินเส้นซิกแซกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินรอบเลยรอบรอบชิ้นงานทุกชิ้นนะคะ ตอนนี้มดใช้เป็นซิกแซกนะคะ ซิกแซกเอาให้มันถี่ห่างแคบๆหน่อยนะคะ ตรงนี้มดปรับเป็นสองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็นประมาณ ศูนย์จุดห้า ค่ะ เดี๋ยวจะเดินจนเสร็จเลยนะคะ แล้วค่อยมาดูชิ้นงานกัน เดินซิกแซกเย็บแอปปิเก้ ตรงชิ้นงานตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาประกอบเป็นชิ้นพวงกุญแจกันค่ะ ใส่ซับในให้เรียบร้อยค่ะ เย็บตรงนะคะ ประกอบชิ้นหน้าชิ้นหลังเอาด้านถูกประกบกันนะคะอ่าแล้วก็เก็บริมโดยเย็บซิกแซกนะคะซิกแซกธรรมดา เพื่อไม่ให้มันเป็นระเบียบไม่ลุ่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับนะคะ กลับชิ้นงานออกมาแล้วนะคะ คือด้านในพอเราเย็บเสร็จนี้เราต้องคลิปให้เกือบเกือบถึงเส้นเลยนะคะ คลิปให้มันเหลือขอบน้อยๆ เวลาพลิกมามันจะได้ไม่แน่นขอบก็จะได้สวยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะเก็บรายละเอียดนี่เย็บมือนะคะ จะเย็บมือด้านอ่านี่นะคะ ตรงปลายอย่างนี้ เดี๋ยวจะเก็บเข้าแล้วก็สอยมือให้สวยงามเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมาร้อยห่วงกันนะคะ ประกอบชิ้นหน้าชิ้นหลังเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ ต้องเว้นช่องนะคะ เว้นช่องข้างบนก็เว้นไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะใส่ยางนะคะ ข้างในก็จะมีซับในเรียบร้อยนะคะ ซับใน นะเดี๋ยวเราจะใส่ห่วงกันนะคะ นี่เป็นชิ้นซับในเป็นลายดอกไม้นะคะน่ารัก เดี๋ยวเราจะใส่ห่วงนะคะ ห่วงที่มากับในชุดคิทนี่นะคะ ใส่ยางใส่ห่วงร้อย ใส่ห่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำจุกกลมๆปิดตรงนี้นะคะ เพื่อกันไม่ให้มันหลุดนะคะ ไม่ให้มันร่วงนะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บจุกนี้นะคะ เพื่อที่จะคล้องตัวตัวสายนี่เนาะ สายที่จะห้อยอย่างนี้นะคะ ก็มาเย็บนะคะ ก็ตัดผ้านะคะออกเป็นกลมๆหน่อยแล้วก็ นะคะพับเข้ามานิดนึงตรงขอบแล้วก็เย็บ รอบเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรูดค่ะ แล้วก็ใส่ใยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ ห่วงใส่พวงกุญแจเรียบร้อยนะคะ